ทุกคนเคยเห็นสีรุ้งในแก้วน้ำไหม วันนี้ครูจะพาทุกคนไปสร้างสีรุ้งแบบง่ายสุดๆ ด้วยดินสอสีละลาย รับรองว่าสนุกจนหยุดไม่อยู่เลยล่ะ เมื่อเช้านี้ครูเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เจ้าตัวเล็กที่โรงเรียน พวกเขาตื่นเต้นกันมากเลย ครูเลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าทุกคนทางบ้านก็อยากลองทำเหมือนกันนะ เรามาดูกันว่าดินสอสีเนี่ยพอโดนน้ำร้อนจะเป็นยังไง ครูเอาดินสอสีแท่งเล็กๆ หลายสีเลยนะ ใส่ลงไปในแก้วที่มีน้ำร้อน ว้าว ดูสิทุกคน สีมันค่อยๆละลายออกมาเลย แล้วสีแต่ละสีก็เริ่มผสมกัน กลายเป็นสีใหม่ที่สวยมากๆเลย เหมือนเวทมนต์เลยใช่ไหมล่ะ ที่จริงแล้วมันคือวิทยาศาสตร์นะทุกคน ความร้อนทำให้อนุภาพของสีในดินสอสีแตกตัว แล้วก็กระจายไปในน้ำไงล่ะ การผสมสีก็เหมือนกัน สีแดงกับสีเหลืองรวมกันเป็นสีส้ม สีฟ้ากับสีเหลืองรวมกันเป็นสีเขียว เห็นไหมล่ะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราเลย ถ้าชอบเรื่องสนุกสนุกแบบนี้ กดไลค์ให้ครูหน่อยนะ แล้วทุกคนลองเอาไปทำตามที่บ้านดูนะ ลองผสมสีแปลกๆดูซิ แล้วมาบอกครูหน่อยนะว่าได้สีอะไร ว่าแต่ถ้าเราเอาดินสอสีดำใส่ลงไป มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ลองคิดดูสิทุกคน แล้วอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมาสนุกด้วยกันนะ